สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งครับชื่อว่าเกม chronos gate นะครับผมเกมนี้ครับใหม่มากโคตรใหม่เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเพิ่งเปิดให้ดาวน์โหลดครั้งแรกเมื่อกี้นี่เองครับวันที่ 24 พฤษภาครับเวลา 5 โมงนะครับตอนนี้ 5 โมงครึ่งครับไม่ใหม่ให้มันรู้ไปก็คือว่าเกมนี้เป็นแนว puzzle นะครับผมต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณพอสมควรในการเล่นครับใช้สมาธิอย่างมากและผมเนี่ยชอบเกมแนวนี้อย่างมากครับถ้าใครแบบว่าชอบแนวเดียวกับผมนะลองโหลดมาเล่นดูครับสนุกมากก็คือว่าเกม Tower of Savior เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยเล่นนะต้องมาเล่นเกมนี้ครับเพราะว่าเจ้าของเดียวกันนะครับผม ก็คือให้อารมณ์คล้ายๆกันเลยครับเวลาเล่นครับใช้ได้ครับตัวละครสวยงามแล้วก็ skill ต่างๆครับแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันครับแต่ละตัวนี้ก็โอ้โหมี skill ที่แหวกแนวเข้ามาอีกเยอะเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับและวิธีการเล่นเนี่ยจะแตกต่างกับเกม puzzle แนวอื่นขนาดไหนโอเคมาดูกันนะ เมื่อเข้ามาในเกมครั้งแรกครับก็ใส่ชื่อตัวละครที่เราต้องการไปครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าจะชื่อซ้ำกับใครนะเพราะว่าสามารถซ้ำได้ครับเท่าที่ผมสังเกตนะ ขอตั้งชื่อมั่วๆแล้วกัน cast เกมไปเลย <laughs> ก็คือว่ามันสามารถเปลี่ยนในเกมได้ด้วยครับไม่ต้องเสียตังค์ในเกมนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยครับผมลองมาแล้วโอเคเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วครับมันจะให้เลือกตัวละคร4ตัวครับเราเลือกตัวไหนก็เอาตัวนั้นไป ก็คือว่าใน4ตัวนี้เป็นตัวละครเริ่มต้นนะครับผมเลือกตัวไหนก็คล้ายๆกันแหละครับชอบตัวไหนก็เลือกไปเลยครับผมชอบตัวนี้ครับแง่ <laughs> โอเคตัวนี้ชื่อรินนะครับผม ในคลิปนี้ครับผมก็จะมาสอนเทคนิคไม่ใช่เทคนิคสิต้องบอกว่า basic เบื้องต้นในการเล่นครับเพราะว่าเกมนี้มันใหม่ไงครับผมก็รายละเอียดลึกๆก็ยังไม่ทราบนะครับผม อันนี้ครับมันถามว่าต้องการดูวิดีโอแบบว่าคล้ายๆกับตอนต้นคลิปหรือเปล่าครับถ้าต้องการดูก็กด yes ไปในคลิปนี้ผมขอสอนอย่างเดียวแล้วกัน กดข้ามไปเลย นี่ครับก็มีภาพประกอบพร้อมกับข้อความครับซึ่งผมก็อังกฤษกากาครับขอข้ามอีกแล้ว <laughs> นี่แหละครับจะมาถึงการติวเตอร์แล้วครับผมเนี่ยสอนการเล่นครับผม โอเคโหลดนิดนึง เกมนี้ครับ ไม่ยากครับเดี๋ยวมาดูกันครับเล่นไง หลักการก็ง่ายๆเลยครับ basic ของมันก็คือต้องเรียงให้ได้ 3 ชิ้นอย่างต่ำครับ มันถึงจะโจมตีศัตรูมาดูกัน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็ไอ้แท่งๆเนี่ยขอเรียกว่า rune แล้วกันครับ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็ แตกต่างกันนะ อย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยมันคือ Thunder ครับ ก็คือสายฟ้า สีแดงก็คือไฟ สีน้ำขออภัยครับ สีฟ้าคือน้ำ สีเขียวก็คือลมนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมแตกสีฟ้าเนี่ย ตัวธาตุน้ำเนี่ยจะยิงออกไปครับ จะยิงออกไปโดนศัตรู แล้วก็ สังเกตไหมครับว่าไม่มีสีม่วงครับ ไอตัวแรกเนี่ยเป็นสีม่วง ซึ่งไอสีม่วงเนี่ย มันสามารถแตกธาตุไหนก็ได้ มันก็จะโจมตีแต่ว่าความแรงแค่ 75% ของธาตุนั้นนะครับผม จาก 100% นั่นเอง ถ้าเป็นธาตุอื่นแตกตรงธาตุนะ มันก็จะได้ 100% โอเค อ่ะ อันนี้ครับ เราต้องปัด รูนอันที่ไม่ต้องการออกไป จะเรียกรูนหรือบล็อกก็ได้นะ เกมนี้แล้วแต่นะครับ ผมว่าเรียกรูนน่าจะดีที่สุดครับ อ่ะ นี่ครับ เมื่อปัดออกไปเนี่ย มันก็จะได้แตกแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เมื่อเราแตก 3 ชิ้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีรูนพิเศษออกมาครับ เป็นสีทองแดงครับผม อันนี้ขอเรียกว่าเป็นรูนกันแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับผม อ่านตามเพจเขาเรียกว่ารูนกันนะครับผม ซึ่งไอ้รูนกันนี้ก็มีประโยชน์ครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้มาสอนต่อครับ โพล่าบอกว่าถ้าคุณเนี่ยแตกสีเดียวกัน 5 ชิ้นนะครับผม ก็จะกลายเป็นโจมตีหมู่นะครับผม โจมตี 3 ตัวในจอเนี้ย โอเค อ้าว นี่มี 2 ตัวฮะ ลองปัดดูครับ นี่ 5 ชิ้นนะครับ ตัว 2 ตัวไหมครับ นี่โดน2ตัวด้วยเห็นไหม แล้วเห็นไหมครับว่าไอ้สีม่วงเนี่ยยื่นออกมาโจมตีเฉยเลยครับ อย่างที่บอกครับ สีม่วงเนี่ย แตกสีไหนก็ได้ครับ มันจะโจมตีครับ ตอนนี้มันสาธิตให้ดูว่าเนี่ยเราเสียเลือดแล้วทำยังไงถึงเติมเลือดได้ ก็คือว่า ถ้าเรานะครับผม ทำรูนกันให้ติดกัน 4 อันแบบเมื่อกี้แล้วมันแตกออกมาเนี่ย มันจะมีรูนหัวใจออกมา ไอ้รูนแบบเนี้ยก็คือสีอะไรก็ได้นะ สีทองแดงสีเงินเงี้ย เมื่อแตกติดกัน 4 ชิ้นครับ มันจะมีรูนอันนี้ออกมา ซึ่งถ้าเราแบบว่า เอารูนปกติมาครอบหรือว่ามาติดกันน่ะ ให้มันระเบิดใกล้ๆกับไอ้รูนหัวใจเนี่ย เราจะได้เลือดครับดูนะ เราจะได้เลือดครับ ปัดออกไป เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ไอ้รูนเนี่ย เราสามารถแตกได้แบบนี้ด้วยครับ ก็คือรูนเนี่ยมันถือว่า ไม่รู้จะอธิบายไงอะ เพื่อนๆเล่นเดี๋ยวก็เข้าใจครับ บอกเลย <laughs> อธิบายไม่ถูกครับผมเนี่ย เราสามารถขนาบบนล่างได้ครับ ถ้าเป็นสีเดียวกัน 3 ชิ้นนั่นแหละ ก็คือสามารถแตกรูนได้นั่นเองครับ อันนี้มันสอนครับว่าถ้าเราแบบว่า ปัดรูนพิเศษเนี่ยไปทางซ้ายครับ ก็จะใช้ skill ของ leader leader คือตัวแรกครับ ตัวของเรานะ ส่วน ally เนี่ยก็คือตัวของเพื่อนนะ ในเกมนี้เราจะยืมเพื่อนมาใช้ด้วยนะ บอกเลยครับ เราจะยืมตัวละครเพื่อนมาใช้ด้วย ก็คือถ้าปัดซ้ายเนี่ยจะใช้ skill ของ leader ของเรา ถ้าปัดขวา ก็คือปัดขวาของ rune พิเศษเท่านั้นนะไอ้ rune พวกนี้ไม่เกี่ยวครับถ้าปัดขวาจะใช้ skill ของอัลลี่ครับอันนี้ลองกดดูอ่านดูก็ได้ครับเนี่ยประมาณนี้เลยครับซึ่งความสามารถแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างที่บอกนะฮะ อ่ะลองกดดูครับ เดี๋ยวมันจะสอนนะ นี่ครับมันบอกว่าให้ปัดอันนี้ไปทางซ้าย ก็จะใช้ skill ของไอ้บ้านี่ครับง่ายๆครับซ้ายก็คือตรงนี้อันนี้ก็ขวาครับอ่ะซ้ายครับผมเห็นไหม มาแล้วครับผม นี่ ลองปัดอีกทีก็ได้อ่ะปัดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับจะใช้อีก skill หนึ่งครับผม เกมนี้บอกเลยว่าผมเนี่ยพูดไปรู้เล่นไม่รู้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าใช้สมาธิสูงกว่าคุกกี้รันอีกครับ มันต้องแบบว่าเสี้ยววินาทีเลยแหละเกมนี้ถ้าช้าเนี่ยมีโอกาสแพ้ได้เลยแหละ แล้วก็พลังโจมตีมาจากไหนก็คือมาจากการ์ดแต่ละตัวครับพลังโจมตีแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก็ได้อย่างตัวนี้ครับเห็นไหมครับ Attack 999 เห็นไหมครับก็คือถ้าเราแตก combo ได้เยอะเท่าไหร่มันก็คูณค่าความเสียหายไปมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ อันนี้ครับมันสอนใช้ Active Skill ครับสมมุติว่า สังเกตได้นะครับว่าตัว CP เนี่ยเห็นไหมครับ CP เนี่ยก็คือสมมุติว่าเรา เล่นไป13 turn ครับมันก็จะมี skill แบบนี้ให้เรากดครับเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ครับตัวแดงๆเนี่ย13 turn เหมือนกันเว้ยเอาตัวอื่นบ้าง15 turn อันนี้15 turn ครับลองกดใช้ดูก็ได้ฮะ วิธีการใช้จิ้มที่ตัวละครแล้วกดใช้ไปเลยครับอันนี้มันบอก Boss Rune Stone for อะไรวะเนี่ย ก็คือจะ rune จะหล่นเร็วกว่าปกติทำให้เราได้ combo มากขึ้นนะครับจุดตัวนี้ Random 5 attribute to ไฟก็คือ random 5 ชิ้นให้เป็นไฟครับลองกดดูก็ได้ นี่ครับ ประมาณนี้นะก็คือวิธีใช้ skill ง่ายๆครับกดที่ตัวละครครับถ้ามีไอ้ไฟลุกเนี่ยขึ้นนะครับผมโอเค ลองดู ประมาณนี้แหละครับง่ายๆครับวิธีการเล่นครับก็คือให้มันสีติดกันอย่างต่ำ3ชิ้นครับมันก็จะระเบิดแบบนี้ครับผม ลองปัดเล่นๆครับผมก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะ อ้าวเห็นไหมครับ พลาดแล้วเห็นไหม <laughs> ก็มาแนะนำเพื่อนๆเฉยๆครับเกมนี้ครับบอกเลยแน่นอนว่าถูกใจมากๆครับสำหรับผมเนี่ยถูกใจมากแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองเล่นนะติดใจแน่นอนครับผมนี่ติดแล้วแหละ โอเคประมาณนี้นะครับง่ายๆครับวิธีการเล่นครับ นี่ก็เป็น ID Cat นะครับผมเดี๋ยวผมขอเอา ID หลักจริงมาลองเล่นให้ดูแล้วกันครับว่ายังไงครับเกมนี้โอเคนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ID ของผมนะครับในตอนนี้ก็เลเวล 21 แล้วฮะอย่างที่เห็นด้านบนเลย แล้วก็ในตอนนี้ก็คือหน้าล็อบบี้ของเกมครับซึ่งมีกระจกสีต่างๆ นี้ก็อิงตามธาตุนั่นแหละครับไฟ ลมน้ำแล้วก็สายฟ้านะครับผมซึ่งเมื่อเราเข้าไปเนี่ยจะเจอบอสตามธาตุนั้นๆเลยครับเห็นไหมครับมีแต่สีเขียวครับก็คือธาตุลมอันนี้เข้าไปสีเหลืองก็จะเจอแต่ธาตุสายฟ้านั่นเองตอนนี้ดูคำว่า next นะครับผมก็คือในตอนนี้ผมหยุดที่ธาตุน้ำครับเป็นระดับที่3นะจะยากมากเลยครับผมยังไม่ผ่านสักทีครับในการเข้า1รอบเนี่ยในด่านนี้จะใช้ Stamina 7นะครับผมแต่ถ้าเป็นด่านง่ายๆในช่วงแรกๆนะจะใช้ Stamina แค่3เท่านั้นเห็นไหมครับ Stamina ก็คือ Energy ของเกมนี้นั่นเองครับดูจากด้านล่างเลยครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ 34/40 ครับโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นด่านบนสุดให้ดูครับไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า อันนี้ก็คือ select ally ก็คือยืมเพื่อนนะครับผม ก็เน้นตัวเก่งๆหน่อยนะเราต้องหา add เพื่อนที่มีตัวเก่งๆอย่าง 6 ดาวเป็นต้นนะครับผมตัวที่ 6 ดาวผมว่าน่าจะมี skill eliminate ทุกตัวนะครับผมเท่าที่สังเกตลองกดเข้าไปดูตัวนี้ครับโทโยโตมิครับตัวนี้ก็เป็นธาตุน้ำนะครับผมที่ที่ผมใช้เป็นธาตุน้ำทั้งหมดนะก็คือแตกสีฟ้าครับมันจะโจมตีทุกตัวครับแต่ถ้าไปแตกสีอื่นมันก็จะไม่โจมตีนั่นเองตัวนี้ skill active ครับเปลี่ยนลมเป็นน้ำนะครับผมเปลี่ยนธาตุลมก็คือรูลมนั่นแหละ skill eliminate ก็บวก attack 4% skill leader ครับก็คือเมื่อเรายืมเพื่อนเนี่ยเราจะได้ทันทีครับ water attack คูณ 2 กับ rep 1.5x เนี่ยก็คือ recovery มั้งครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะก็คือ attack แรงขึ้น 2% เฉพาะธาตุน้ำกับ recovery ก็คือฟื้นฟูเลือดครับเมื่อเราแตกรูนหัวใจก็จะได้เลือดขึ้นนิดนึง ตัวที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังมีตัวไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ใส่ตัวกากไปครับแล้วก็ตัวหลักเป็นลินนะครับผมเลเวล13ลินแค่3ดาวเท่านั้นส่วนไอ้พวกเห็ดเนี่ยก็เอาไปคำๆครับ ไปยืนเลือดเยอะๆครับผมเห็นไหมครับเลือดตั้ง 1,200 ครับผม โอเคลองเล่นดูตอนนี้ผมจะผ่านหรือเปล่ามาดูกัน ก็คือมันยากมากครับผมยังไม่ผ่านสักทีครับตัวนี้ ผมจะผ่านให้ได้แล้วกัน ซึ่งผมจะพูดเป็นช่วงๆนะเพราะว่ามันพูดไม่ได้หรอก ลุย มันจะมี5ด่านอย่างที่บอกครับ Battle 5นะครับ ตัวเลขบนศัตรูเห็นไหมครับเลข1ครับก็คือถ้ามันสมมุติว่าเป็นเลข2นะ สมมุติว่าเป็นเลข2ทั้ง2ตัวเนี่ยเราโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะไม่โจมตีกลับครับก็คือมันจะเว้นไป1 turn แต่ถ้ามันเลข1อย่างเงี้ยเราโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะโจมตีเรากลับทันทีอันนี้ต้องระวังครับถ้ามันโจมตีเรากลับพร้อมกันเนี่ยถ้าเราเลือดไม่พอมีโอกาสตายได้นะโอเคไป อ้าวพลาดครับเห็นไหม ว้าไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกครับผมก็ยังเล่นไม่เก่งครับแต่ขนาดผมเล่นไม่เก่งเนี่ยยังรู้สึกสนุกกับมันมากเลยครับ ก็คือเล่นแบบไม่ค่อยรู้อะไรครับ ด่าน2แล้ว เมื่อกี้ก็เป็นตัวละครนะ เรามีโอกาสได้ตังค์ด้วย ได้ตัวละครด้วย ไอ้รูนกันสีทองแดงกับสีเงินครับ ถ้าเรา แตกรูนกันสีทองแดง3อันเนี่ย มันจะกลายเป็นสีเงิน ถ้าเราแตกรูนกันสีเงิน3อัน มันก็จะกลายเป็นสีทอง ถ้าแตกอีกนะ มันจะกลายเป็นสีรุ้งเลยแหละ โอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เห็นครับ ลองดูผมแคสไปเรื่อยๆนะ โอ้ยไม่มีสีฟ้าเลยฮะ ไม่มีสีฟ้ามันก็โจมตีไม่ออกนะ โอเค ตอนนี้น่าจะแรงมากครับ เห็นไหมครับ หลาย combo เลยครับผม 13 combo 200,000 500,000 โอ้โห ก็คือว่าเกมนี้อย่างที่บอก ผมลืมบอกครับ ไม่ใช่อย่างที่บอก มันจะมีธาตุแพ้ทางกันด้วยนะ ก็อย่างเช่นนะครับ ธาตุน้ำเนี่ยจะชนะธาตุไฟครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู กดที่เมนูนะ นี่ดูที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ธาตุน้ำเนี่ย ตีธาตุไฟเนี่ย 200% เลยครับ ถ้าธาตุไฟตีธาตุดิน ธาตุลมนะครับผมได้ 200% เช่นกัน ธาตุลมตีธาตุแสงก็ได้ 200% ส่วนธาตุมืดครับ ถ้าแตกรูนอะไรก็ตามจะได้ 75% นะครับผม ประมาณนี้แหละ ปาต่อ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะ โอเค สักครู่ ยังไงดีวะ <laughs> คิดนานขอไป ศัตรูนี่ก็ CD1 ทั้ง2ตัวครับ คูลดาวน์นั่นเองครับ ไป เล่นๆไป เดี๋ยวได้เอง โอเค นั่นชะงักอีกแล้วผมเนี่ย แล้วผมยังไม่เก่งกากอยู่อะ <laughs> ไอ้ลูกสมุนของศัตรูเนี่ยก็ไม่เก่งนะ เราจะ มายากตรงบอสนี่แหละ บอสก็คือด่าน 5/5 ครับในตอนเนี้ย ด่าน 5/5 เนี่ยผมต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยแหละ ไป เล่นอะไรผมวะเนี่ย <laughs> พลาดแหลกครับ ไม่เป็นไรดูขำๆเนอะ เล่นเน่ามาก ไม่เป็นไร แล้วผมจะผ่านไหมเนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยยากเลยครับ จะเจอบอสแล้วเนี่ยฮะ มาโชว์กากให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวดูบอสกันนะครับ จะโหดขนาดไหน โอ้โห สวยงามยิ่งนะครับ เห็นบอสไหมครับว่ามี CD 2 ครับ ตัวข้างบน skill อะไรไม่รู้ครับผมก็ไม่แน่ใจครับ นิ้วชี้ กากบาท ห้ามปัดเหรอ ไม่รู้ว่ะ โอเคมาดูกัน คิดแป๊บหนึ่ง อ้าวเวรกรรม โอ้โหพลาดเลยครับ ปัดผิดอันนะครับผมเมื่อกี้ เวรกรรมจริงๆ โอ้ย สมาธิไปหมดแล้วเห็นไหม พูดนิดเดียวไปเลยครับ แล้วบอสโจมตีแรงมากด้วยนะ อันนี้ผมต้องฮิวให้ทันครับ ไม่งั้นผมแย่ครับ โอ้โห บอสตัวนี้ครับ เมื่อกี้ผมอ่านผ่านๆมาก็ต้องแตกรูนให้ได้ 9 เม็ดมั้งครับ ถึงจะโจมตีได้ เวรแล้วไง แป๊บหนึ่ง ยังได้ครับยังได้ โอ้ เยี่ยม เป็นสีรุ้งแล้วเห็นไหม ถ้าสีรุ้งเป็น 3 อันนะ มันจะอยู่ในโหมด fever นะครับผม โอ้โห นึกว่าจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ยโจมตี 4,500 ครับ ก็คือมันจะโจมตีแรงเท่าเดิมตลอดนะ ตอนนี้ผมมีเลือดอยู่ 4,700 ครับ ก็ยังเพียงพออยู่ โอเค ลุยกันต่อ ปัดไม่ได้ครับ แต่ว่าโอเค ตายไหม 120,000โอ้ ผ่านครับผม แหมนึกว่าจะไม่ผ่านครับ ยังดีครับที่ผ่านได้ครับ เกือบหน้าแตกซะแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือพยายามต่อ combo ให้ได้เยอะครับ เราจะได้ damage ที่รุนแรงมากครับ อย่างที่เห็นครับผม ซึ่ง damage ที่รุนแรงหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวละครตัวนั้นด้วยนะ ก็คือเราต้องพยายามสุ่มการ์ดให้ได้ดีๆครับ ในตอนแรกหลังจากที่ tutorial เสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้เราเลือกตัวละคร1ตัวครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบสุ่มนะ ถ้าเราดวงดีก็จะได้การ์ด6ดาวนะ ซึ่งการ์ด6ดาวแต่ละตัวเนี่ยก็เก่งต่างกันด้วยครับ ได้ตัวละคร2ตัวครับ กากๆแหละ ไม่เก่งหรอก เป็นตัวเด็กนะครับผม ช่องตอนนี้เต็มครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ช่องแป๊บนึง ผมยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงครับ ถึงจะคุ้มที่สุดครับ ไอ้พวกนี้ขอกินมั่วๆก่อนนะ รีบครับ เดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนๆนะฮะ โอเค กินไปก่อนตัวหนึ่ง เห็นไหมครับว่าเป็นเกมแนว puzzle จริงๆครับ puzzle แบบว่าโคตรจะแหวกแนวเลยครับ ก็คือเกมแนวนี้มันเป็นแนวตั้งนะ ผมไม่เคยเห็นเลยครับ แนวตั้งแบบนี้ครับ ซึ่งไอ้บล็อก ไอ้ rune ที่หล่นมาครับ ผมก็ลืมบอกเพื่อนๆไปครับ ด้านซ้ายบนนะครับผมมันจะมี rune ที่กำลังจะหล่นมาต่อครับ นั่นแหละเราสามารถดูได้จากตรงนั้นครับ คล้ายๆเกม Tetris เลยครับ ส่วนวิธีการสุ่มการ์ดครับไปที่ shop นะครับผมไม่ใช่เรียกว่าการสุ่มการ์ดสิต้องเรียกว่าสุ่ม Summoner ครับเห็นไหมครับ Hero Summoner Summoning อะไรเนี่ยเราจะใช้ 5 เม็ดเนี่ย Time Stone ถึง 5 เม็ดครับตอนนี้ผมมีอยู่ 10 เม็ดเห็นไหมผมสามารถสุ่มได้ 1 ตัว ส่วนข้างล่างครับเราจะใช้ Friend Point 200 Friend Point ในการสุ่มครับซึ่งส่วนมากก็จะได้กากาครับส่วนข้างบนเนี่ยจะได้ Summon ที่ดีกว่านั่นเองครับ แล้วก็จะมีไอเทมต่างๆด้วยนะในเกมนี้อย่างข้างบนครับเห็นไหมครับ 8M เนี่ยก็คือ ลองกดเข้าไปนะก็คืออีก 8 นาทีเนี่ยเราจะได้รับของขวัญฟรีๆจากเกมนั่นเองครับผมเป็นหลักเป็นเรียกว่าอะไรเนี่ย มันแจกฟรีอ่ะแจกฟรีเยอะมากครับก็เข้ามากดรับทุกๆวันนะ มาดูหน้าตาการ์ดตัวอื่นๆบ้างครับมา แค่เบื้องต้นนะคอลเลกชันกดเข้าไปเลยครับตอนนี้ผมมีตัวหลักตัวนี้น้องรินครับผม น้องรินเนี่ยก็สามารถวิวัฒนาการได้นะ เป็นระดับ4ดาวนะ ตอนนี้ช่วงแรกๆก็มีตัวน้อยอยู่อย่างที่เห็นครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมสุ่มได้ครับซึ่งกว่าจะได้นี่ก็ยากมากครับผมก็รีไปหลายรอบครับก็คือ ถ้าเราอยากให้มันเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายๆก็เราต้องสุ่มหาตัวเก่งให้ได้ครับอย่างตัวนี้เป็นต้นครับทามาโมะนะครับผมเป็นธาตุน้ำนั่นเอง ก็คือตัว 6 ดาวมันจะมี skill Eliminate นะครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเห็นไหมตัวนี้เป็น 4 ดาวครับ Eliminate ไม่มีครับผมก็คือปัดรูนการไปทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยมันจะแสดง skill นะครับผม
งั้นไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปแรกของเกมนี้ครับ chronos gate นะครับผมก็ใครที่ชอบเกมแนวนี้หรือว่าชอบความท้าทายแบบผมเนี่ยโหลดเลยครับผมอย่ารอช้าครับเกมฟรีครับผม iOS กับ Android ครับโหลดได้ฟรีในตอนนี้ครับ 24 ชั่วโมงครับเพิ่งเปิดให้โหลดด้วยเกมใหม่ครับลองมาเล่นไปด้วยกันกับผมนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มก่อนได้เปรียบนะโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม